ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ เมื่อกี้เห็นคุณยายสมควรมานะคะ เข้าข้างในกับน้าต่ายส่วนตาชาญอยู่ข้างนอกนี่ค่ะ กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กกอกสเตชันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายสมควรมาใช่ไหม คุณยายสมควรมา คุณตาออกมาแล้วจะไปไหนล่ะ ดูคุณตาก่อนนะคะ คุณยายสมควรเข้าไปข้างใน ตายายมาหาหลานบ่ ค่ะ
ยังอยู่ในพื้นที่ครับตอนนี้
กดเร็วๆอีต่อกดเร็วๆ คุณยายเป็นคุณยายอยู่ในบ้านนะคะ คุณยายสมควรอยู่ในบ้าน ตาไปไหน นักข่าวเริ่มทำข่าวกันค่ะ ช่องใครช่องมันนะคะ เอาคุณยายออกมาแล้ว เอาไม่ใช่น้าตายออกมา
น้าต่ายออกมานะครับผม
คุณยายยังไม่ออกมานะคะ มีน้าตายออกมา น้าตายจะไปไหน ตายออกไปแล้วนะคะ รอบ ยูทูบเบอร์กำลังคุยกันว่าจะไปหาพี่อ๋อไหมนะคะ ยูทูบเบอร์เป็นอะไรกัน
โดนรวบเหรอ
แล้วยูทูบเบอร์ของเราจะยังไงเดินทางไป
คุณรวบตัวพี่อ๋อใช่ไหม
มีใครถ่ายทันไหม
ถ่ายทันเลยดิ
เก็บไว้นะเก็บไว้นะเก็บไว้
อะไรนะเขาอะไรนะยายสมอนเขาอะไรนะตบเลยเหรอ
ตบจริงๆใช่ไหมครับ
มีใครเห็นไหม
ตบที่ไหน
เก็บคลิปไว้ให้พี่อ๋อนะเผื่อฟ้องร้องกลับนะทำร้ายร่างกาย
แล้วโดนแล้วนักข่าววิ่งไปเลยผม ย้อนไปเห็นใช่ไหมตอนที่เขา
โดนรวบตัว
เขาถ่ายไว้แล้วเห็นบ่เห็นก็เขาถ่าย
ไม่รู้ใครถ่ายไว้
เขาถ่ายเพราะอะไรกล้องวันนี้มันต้องมี
เราจะมีใครไป
ไปดิไปครับไปครับ
ไป
ครับ
รถจันหอมนะรถจันหอม
เรา เราก็เนาะเจ้าที่
ไม่นะมันไปอยู่แล้วล่ะ
ยูทูบเบอร์กำลังคุยอะไรกันเกี่ยวกับพี่อ๋อนะคะ จะไปให้กำลังใจพี่อ๋อหรือเปล่านะคะ พี่อ๋อโดนตบด้วยเหรอยาย พี่อ๋อโดนตบด้วยเหรอ
เห็นยายก็ไม่ได้เห็น
เหรอต้องไปรีดูในกล้องหนูถ่ายอยู่
วิ่งผ่านหน้าบ้านหูใช่แล้วก็มาเลย รถตู้คันวิ่งผ่านแล้วก็รถพวกนี้ตามมา
เสียงแป๊บนึง
ติด ไม่เช้า
ยูทูบเบอร์กำลังคุยอะไรกันนะคะ พวกนักข่าวก็ไปส่วนหนึ่งตามไปแล้วไปไหนไม่รู้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดเอาน้องจะไปโรงเรียนค่ะ
ไปสับไปช่องร้านนะแม่
อันนี้น้องจะไปโรงเรียนนะคะ
นั่นเด้อเจ้านายพ่อเขามาเดี๋ยวนะครับเด้อ จะขึ้นอย่างไรเด้อ
ให้กำลังใจหลานนะคะ
บ่มีเอาดอก ตามมันนั่นมันคือนี่ล่ะ
หลานจะไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้